สวัสดีครับ ยินดีต้อน เจนนี่โผล่กลางไอจีปิ่น เจนนี่โผล่กลางไอจีปิ่น เก็จมณี หลังโดนโยงข่าวลือ คู่รักดาราดังเซ็นใบหย่า ล่าสุดทางด้านเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรโผล่กลางไอจีปิ่น เก็จมณี หลังโดนโยงข่าวลือ คู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้ว จากกรณีที่มีคำใบ้ในเพจจับโป๊ะดารา มีคู่รักดาราเซ็นใบหย่าเป็นหมาด ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปที่คู่รักดาราดังหลายคู่ ซึ่งด้านคู่ของเจเจตริน และปิ่นเก็จมณี ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ในรายชื่อที่โดนโยง และก่อนหน้านี้ทางด้านปิ่นเก็จมณีได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า กำลังใจที่ดีที่สุดมาจากตัวเองสร้างได้ทุกวัน ซึ่งก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงแห่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ซึ่งหนึ่งในคนบันเทิงที่ได้เข้ามาส่งกำลังใจให้ปิ่นเก็จมณี ก็คือทางด้านเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจ ซึ่งทางด้านปิ่นเก็จมณีได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับ เป็นอีโมจิรูปหัวใจอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น ขอบคุณครับ